อุ้ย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 มาแล้ววันนี้ <laughs> ไปดูพี่พี่ โอ้ย โพดพวกบอกโมบอกแตงค่ะ แตง ถั่ว มะเขือผักมีผักอะไร วันนี้บอกแล้วก็บอกไปแล้วว่าจะทำน้ำยาขนมจีนแม่วันลา ขนมจีนแม่วีวีนี่แหละ ไปดูค่ะ โอ้ดูสิ ป้าตุนตุนโอ้ ร้อนมากร้อนมาก อุ้ยลูกชิ้นลูกชิ้น ขนมจีนแม่วันลาคู่กับน้ำยาพระอภัย ลูกชิ้น วิวิอุตส่าห์ไปสั่งตรงลูกชิ้นนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาป่าลูกโดด มีเห็ดด้วยมีลูกชิ้น เดือดผุดผุด เข้าไปเลยค่ะ ขนมจีนทำหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ถ้าจะทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นได้นะคะ ขนมจีน <laughs> ลูกโดดลูกโดดขนมจีน แม่วีวีนี่แหละ ไม่ใช่แม่วันลาหรอก ลูกโดดพริกปลูกเอง โอ้ยเผ็ดเผ็ด ลูกโดดทานเองนักเลงพอ นะคะ น้ำยา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวนัวจวดจวดลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นใหญ่ใหญ่วีวีซื้อมา ครึ่งกิโลนะขายแพงแพงสี่ร้อยบาท ลูกชิ้นนะคะ อันนี้ลูกชิ้น ปลาลูกชิ้นหมูใส่ได้หมด ขนมจีน น้ำยาปลาทู นะคะ เพื่อนๆทานกับผักเยอะๆขนมจีน ซอสเซนูเดินมิก ปลาทูน้ำยาปลาทูนะคะ ทานกับผักนะคะ ขนมจีนแม่ แม่วีวี <laughs> แม่วันลาคู่กับน้ำยา พระอภัย มีถั่วผักสด อุ้ยมีสลัดมีเยอะแยะทานกับผักสด พี่จะทานมีแตงดองด้วยแต่อยากทานกับแตงสดสด ขนมจีน ดัชลาวนูเดิลขนมจีนไม่ใช่สปาเกตตี้ไข่นะจ๊ะ ขนมจีน ทานแล้วทานอีกส้มตำเนาะเป็น ไฮไลท์ top top ten in อีสานนะคะ คนไทยคนอีสานชอบ ชอบ กินแล้วก็ไม่เบื่อค่ะ เรากินเส้นเราก็จะได้มีเส้นมีสายนะคะ ผักหอม วันนี้ก็น้ำยาขนมจีน สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยเลยเลยสุดยอดเลย โอ้ยคือ นัวนัวน้ำปลาร้าสองช้อน ลอยด้วยลูกชิ้นลูกใหญ่ๆลูกชิ้นอันนี้ อย่างดีลูกชิ้นมันแพงแต่ขอให้เป็น ลูกชิ้น เกรดเอนะจ๊ะนะจ๊ะใครน้ำลายหกใครไม่เผ็ดเผ็ดใครไม่เผ็ดก็แถมด้วยพริกป่นด้วยนะคะ นี่ไงพริกป่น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  อุ้ยมะเขือ ชอบกิน ชอบทานขนมจีนนะคะ มีอีกใครอยากได้มาเอาเลย วันนี้ลูซาลวกขนมจีนเยอะมากเลยนะคะ ใครอยากบีบมะนาวใส่ก็บีบมะนาววิตามินซีขนมจีนใส่มะเขือเทศไหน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 มะเขือเทศ เดี๋ยวตามหามะเขือเทศ มันจะเป็นรสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวานมะเขือเทศใส่ลงไปสี่ลูกมันหายไปไหนเนี่ย ขนมจีนเข้มข้นนะคะ เครื่องเน็ตเน็ตนะคะเครื่องเน็ตเน็ต ไม่ต้องไปเสียดายวัตถุดิบถ้าเราทำทานเองเราไม่ได้ทำขายเราต้อง ทำให้มันรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ อุ้ย ลูกชิ้นไหมคือดังกรุบกรุบแต่ลูกชิ้นไหม ขนมจีนไป ลุย <laughs> สั่งลุยแล้วไม่รอแล้วนะใครอยากได้ก็มาเลยมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่กล่องไว้ให้ฟรีฟรีไม่มีใครจะมาช่วยกินค่ะ มีอีกอันนี้หนึ่งถาดขนมจีนเดี๋ยวจะมีตามมา ขนมจีนยังจับ ยังเหลืออีกในหม้อ <laughs> คือลวกหลายเทโพดโพลืม ไปเลยไปเลยไปเลยขนมจีนแม่วันลา ขนมจีนแม่วิวีวิวีทำขนมจีนนะคะ บางทีเนาะเราคนไทยบางทีส้มตำตำแตงตำมะละกอ บางครั้งก็อยากทานขนมจีน การที่เราทานขนมจีนเราได้ทานเส้นทาน กินไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อชอบชอบ ไปเลยน้ำลายพูดไปน้ำลายคือจังหกแล้วบัดนี้ ไปทานเลยค่ะขนมจีน แม่วีวี